เรื่องของนิวรณ์ เป็นสิ่งที่ ขวางกั้น การทำให้จิตนั้นมีกำลังหรือเป็นเครื่องขวางกั้นปัญญา เป็นเครื่องปิดเครื่องคลุม ทำให้ปัญญาของเราไม่เจริญงอกงาม พระองค์ได้ตรัสอธิบาย เรื่องของนิวรณ์ ซึ่งเป็นเครื่องทำจิตให้ถอยกำลังไว้ ถ้าเราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ กำจัดนิวรณ์เสียได้ ก็จะเป็นเหตุให้จิตของเรามีกำลัง และจะทำให้เราเจริญอานาปานสติได้เป็นอย่างดี
นิวรณ์เป็นเครื่องทำกระแสจิตไม่ให้รวมกำลัง ภิกษุทั้งหลาย นิวรณ์เป็นเครื่องกางกั้นห้าอย่างเหล่านี้ ท่วมทับจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลัง มีอยู่ห้าอย่าง อย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ 1. นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือกามฉันทะ ครอบงำจิตแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง 2. นิวรณ์เครื่องกางกั้นคือพยาบาท ครอบงำแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง 3. นิวรณ์เครื่องกางกั้นคือถีนมิทธะ ความง่วงเหงาซึมเศร้า ครอบงำจิตแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง 4. นิวรณ์เครื่องกางกั้น คืออุทธัจจะกุกกุจจะ ความฟุ้งซ่านและรำคาญ ครอบงำจิตแล้วทำปัญญาให้ถอยกำลัง 5. นิวรณ์เครื่องกางกั้น คือวิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ครอบงำแล้วทำให้ปัญญาถอยกำลัง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ไม่ละนิวรณ์อันเป็นเครื่องกางกั้นจิตห้าอย่างนี้แล้ว จักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักกระทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษ อันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลัง ดังนี้ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนแม่น้ำที่ไหลลงจากภูเขา ไหลไปสู่ที่ไกล มีกระแสเชี่ยว พัดพาสิ่งต่างๆไปได้ มีบุรุษมาเปิดช่องทั้งหลายที่เขาขุดขึ้นด้วยเครื่องไถทั้งสองฝั่งแม่น้ำนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ กระแสกลางแม่น้ำนั้นก็ซัดส่ายไหลผิดทาง ไม่ไหลไปสู่ที่ไกล ไม่มีกระแสเชี่ยว ไม่พัดสิ่งต่างๆไปได้ นี้ฉันใด ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุที่ไม่ละนิวรณ์อันเป็นเครื่องกางกั้นจิตห้าอย่างเหล่านี้แล้ว จักรู้ซึ่งประโยชน์ตนหรือประโยชน์ผู้อื่น หรือประโยชน์ทั้งสองฝ่าย หรือจักกระทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะอันวิเศษ อันควรแก่ความเป็นอริยะ ยิ่งกว่าธรรมดาแห่งมนุษย์ ด้วยปัญญาอันทุพพลภาพไร้กำลัง ดังนี้ นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ นิวรณ์ข้าศึกแห่งสมาธิ ว่าเศรษฐะ เปรียบเหมือนแม่น้ำอจิระวดีนี้ มีน้ำเต็มเปี่ยม กายยืนดื่มได้ ครั้งนั้น มีบุรุษคนหนึ่งมาถึงเข้า เขามีประโยชน์ที่ฝั่งโน้น แสวงหาฝั่งโน้น มีการไปสู่ฝั่งโน้น ประสงค์จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้น แต่เขานอนคลุมศีรษะของตนอยู่ที่ริมฝั่งนี้ ว่าเศรษฐะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร บุรุษนั้นจะไปจากฝั่งในสู่ฝั่งนอกแห่งแม่น้ำอจิรวดีได้หรือหนอ ไม่ได้แน่ ท่านพระโคดม ว่าเศรษฐะ ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน นิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้ เรียกกันในอริยวินัยว่า เครื่องปิดบ้าง ว่าเครื่องกั้นบ้าง ว่าเครื่องคลุมบ้าง ว่าเครื่องร้อยรัดบ้าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจะกุกกุจจะนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์ ว่าเศรษฐะ นิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้แล ซึ่งเรียกกันในอริยวินัยว่า เครื่องปิดบ้าง เครื่องกั้นบ้าง ว่าเครื่องคลุมบ้าง ว่าเครื่องร้อยรัดบ้าง วาเสฏฐะ พราหมณ์ไตรเพศทั้งหลายถูกนิวรณ์ห้าอย่างเหล่านี้ปิดแล้วกั้นแล้วคลุมแล้วร้อยรัดแล้ว วาเสฏฐะ พราหมณ์ไตรเพศเหล่านั้น ละธรรมะที่ทำความเป็นพราหมณ์เสีย สมาทานธรรมะที่ไม่ทำความเป็นพราหมณ์ ดำรงชีวิตให้เป็นไปอยู่ อนิวรณ์ทั้งห้า อย่างเปิดแล้วกั้นแล้วคลุมแล้วร้อยรัดแล้ว จักเป็นผู้เข้าถึงความเป็นสหายแห่งพรหม ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ดังนี้นั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปได้
เรื่องของนิวรณ์ เป็นสิ่งที่ ขวางกั้น การทำให้จิตนั้นมีกำลังหรือเป็นเครื่องขวางกั้นปัญญา